พี่น้องมื้อนี้มีลิงมาอั่นเยี่ยมบ้านพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ไต่มาเรื่อยนำสายไฟสิได้บุพี่น้อง สงสัยสิมาตั้งแต่สวนธรรมศาสตร์กุมภาวาสิได้บุ หมาข้อยเห็นก็เห่าอยู่บ้านหมาเห่าหยังพุ่นพี่น้องไต่มานำสายไฟเรื่อยๆพี่น้อง
มา
มาแต่
ยารัดยายยารัด
มาแต่ทาง มาแต่ทางกุมภาวา สิไต่ไปไสบุสงสัยสิย่างไปเรื่อยแหละพี่น้องพุ่น ลิง ไต่ไปไสบุ สิสิย่างมาจั่งซี้เรื่อยๆล่ะคิดว่า สิไปฮอดไสแล้ว
สีธาตุ
อืม อืมแต่ลิตนมันแต่มันมาตัวเดียวตัวขี้ร้ายก็มาสองตัวพอมีหมู่ใครอยู่ อันนี้มาตัวเดียว
คนยิงขามันอะ
อืม
คนมากินขามันเพราะว่ามันเดินอยู่นั้นแหละ
อืม อืมไฟคือบ่ช็อตวะ